อันนี้อันนี้ต้นที่คนก็ชอบ
คือ
กระท่อม
โอ้ ต้นกระท่อมนะฮะตอนนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วครับ
ได้
ปลูกได้แต่ว่า กินได้อันนี้ยอนะครับ ต้นยอต้นยอ
นี่ครับมะพร้าวมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปแต่ง เรารอแต่ง
มาสวนหลังบ้านนะท่านผู้ชม
เรารอแต่งมันขึ้นแล้ว
อ๋อที่นั่นอยู่นี่คือมะพร้าวเราเองเนี่ยเนี่ย
นี่มะพร้าวเราเองเขาสวนเราเอง
อ๋อนี่ฮะแช่อยู่ในน้ำ
นี่ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
อยู่ในคลอง
เรารอไปแต่ง
อืม
อันนี้มันออกหน่อมาแล้ว
อืม
แกะไว้ก่อน
อืมนี่ฮะ สวยเลยหลายลูกเลยฮะออกออกมาอย่างเงี้ย
นี่อันนี้
ตอนนี้จะมีกล้วย
เยอะบ้านเราเยอะมะพร้าวใครสนใจมะพร้าวแห้งก็ได้
อืมนี่ฮะ
มีให้
อันนี้ชะอม
เนี่ย
ชะอมแล้วก็ตัดกิ่ง โอ้เยอะเลยนี่อย่างเงี้ย
เนี่ย ใครอยากจะไปแต่ง ใครจะซื้อไปแต่งเองก็ได้
แล้วเอาไปลงพื้นปลูกธรรมดานี่ได้ไหม
ได้เนี่ย ลูกหกสิบบาท
อืม
เนี่ย
เออก็อันนั้นชำไว้ดิเอารวมๆกันไว้
เนี่ยใครอยากจะไปลงสวนลงไร่
นี่นะฮะท่านผู้ชม
เอาไปเลย
อยากได้เนี่ย
ติดต่อสมศักดิ์
นี่นะฮะเม้นมาข้างล่างก็ได้ฮะ
ติดต่อมาเลย
เดี๋ยวจะขอเบอร์เขาให้
นี่
เบอร์ก็ขอยากยาก
ให้แต่ผู้สาว
แล้วก็เปลี่ยนบ่อยซะด้วย
หนุ่มๆไม่ให้ เบอร์
<laughs> โอ้ต้นที่สวยทั้งนั้นนะฮะ
เนี่ยครับใครสนใจเอาไปลงไร่ลงสวนบุกขึ้นสวนใหม่เอาไป
อืม
ติดต่อได้
ขายยังไงอ่ะ
ติดต่อสมศักดิ์ก็ได้ หกสิบบาท
ไม่มี อ่าเป็นต้นหรือเป็น
เป็นต้นเนี่ยต้นละต้นละหกสิบบาท
กิโล อ๋อเนี่ย
จัดส่งฟรี
โอ้โหแล้วก็สั่งมาจากต่างจังหวัดนะ อันนี้เจ้าอมฮะกำลังจะออก
นี่ชะอม
ยอด นะออกยอดเล็กๆขึ้นใจนั่น
ชะอมกำลังแตก
อืม นี่
กำลังแตก
อันนี้ปักใหม่อ่ะ
อันนี้ปักใหม่ทำใหม่
อืม ชำใหม่ ปักใหม่ นี่นะ ก็จะมีป่า สวนเขาอะนะ มีสวนหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม
นี่คือหลังบ้าน
ก็มีกระถินมีป่าธรรมชาติขึ้นมา เนี่ยมีที่นี่
อันนี้กระท่อม
เดี๋ยวไปดูกระท่อมหน่อย
นี่คือพริกกะเหรี่ยง
ไปดูคฤหาสน์หน่อยดิ
พริกกะเหรี่ยงเนี่ย
อันนี้มันหมดอายุแล้วเนี่ย
หมดอายุแล้วแต่เผ็ดนะเนี่ย
รสชาติ เอออย่างนี้เผ็ด
พริกกะเหรี่ยง
อย่างนี้เผ็ดนะฮะแต่ว่าหมดอายุแล้ว
อันนี้คือยาชูกำลังวัยรุ่น
อืม
เคี้ยวได้อร่อยดี
โอ้นี่ต้นโตแล้วแต่ชาติ โอ้แต่ที่เขาบอกกระท่อมกระท่อมที่เขาขายก็กินกันนี่แหละ
นี่ละคือใบกระท่อม
เออใบสวยดีนะมันต้นโอ้โห ต้นโตขนาดนี้เลยเหรอ
ปีแล้วไง
ฮะ
หลายปีแล้ว
ต้นโตขนาดนี้อันนี้อันนี้เขาเขากินกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า
อันนี้ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ของจริงเลยเนี่ย
โอ้ของจริงมันต้นโตขนาดนี้เลยเหรอ
จริงอันนี้ของจริง
อืมเนี่ยฮะท่านผู้ชม
นี่ของจริง
ของจริงที่กินได้นะก้านแดงที่เขาว่าเนี่ยนะแต่ชาติเนี่ย
ของจริง เนี่ยของจริงก้านแดงเด็ดปุ๊บเข้าปาก
นี่ฮะกินโชว์เลยครับ
อืม
ไม่มีสารเคมี
ไม่มีไม่ฉีดยา
อื ม โอ้เนี่ยฮะท่านผู้ชม
ไม่ฉีดยา
<laughs> ผมก็เพิ่งจะเห็น ต้นจริงๆนี่แหละฮะ นะ ได้ยินแต่ชื่อ ดังในโซเชียลมากนะฮะกระท่อม ไม่ใช่กระท่อมไปนะนะต้นกระท่อมนะฮะ
ต้นกระท่อมเลยล่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้มะกรูดหรือมะนาวเนี่ย
อันนี้มะกรูด
มะกรูดก็โตนะท่านผู้ชม
มะนาวอยู่ข้างใน
โอ้นั่นมะนาวมะนาวอยู่ข้างๆกัน
นี่มะนาว
มะนาวก็มีลูก โอ้มะนาวลูกดกเลยฮะนี่
อันนี้คือมะนาวนี่มัน
อ๋อนี่มะนาว
นี่โดนลมโดน
นี่มะนาว
มุกหมดลูกแล้ว ไม่ต้องมีแล้ว
นี่มะนาว มันมีน้ำเหรอแต่ชาติ
มะนาว มะนาวแป้นมีเลย
ฮะ
ลูกเล็กแต่น้ำเยอะ
เอานะขอเด็ดมาลูกหนึ่งนะท่านผู้ชมเนี่ย ผิวไม่สวยเลย เดี๋ยวขอชมต้นกระท่อมอีกรอบนะท่านผู้ชม เนี่ย ต้นใหญ่ สูงเลยฮะ
ของแท้ของแท้นั่นน่ะ
ที่เขาเรียกกระท่อมที่เขาขายกันนะฮะ
อ่ากระท่อมของแท้เลยนะ
ที่เขาขายก็กินกัน
ของแท้
มันผิดหรือเปล่าวะเนี่ยเราถ่ายเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิด
เราตอนนี้ไม่ผิดแล้วใช่ไหม
ผิดได้ไงล่ะขายข้างทางเกลื่อนเลย
เออใช่ใช่
อืม ผิดก็
เพราะตอนนี้เขา เออเขาขายตามข้างถนนนะนะ
เออขายข้างถนนเต็มหมด
นี่ฮะโคนใหญ่ ต้นโคนใหญ่ โอ้อย่างนี้
ไม่มีผิดหรอก
แต่ชาติก็ฝังลงไปใหม่ได้ดิต้นมะพร้าวเนี่ย ฝังใหม่ได้ เนี่ย ข้างๆนี้ก็จะเป็นป่ามะพร้าวอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นี่สวนมะพร้าวนะนี่ ลูกดกด้วย ลูกดก นี่ลูกดกด้วยนะท่านผู้ชม
ครับ
อ่าขอบคุณมากนะท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสสถานที่ด้วยนะ ที่มาชม ขอบคุณครับ